สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า อ่ะ สวัสดีค่ะไอจีสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ก้มหัวด้วย สวัสดีค่ะ ไอจีมาแล้ว มื้อนี้หนึ่งกุมภาจ้ะ สิพาน้องไอจีมากินข้าวนอกบ้าน ข้าวนอกบ้านนอกสถานที่นอกชายคาจ้ะ หนึ่งกุมภาก็เลยสิ พามาชมบรรยากาศ ข้างบ้าน อ่ะ ป๋องแปงค่ะ ป๋องแปงนะคะ อ่ะ เคี้ยวข้าวก่อน เคี้ยวข้าวก่อน ป๋องแปงไม่ยอมนอน กินข้าวแล้ว เราก็เลยสิพากันเล่นเกม วันนี้จีจะเล่นเกมอะไรเอ่ย เล่นเกมทายเลข ทายตัวเลขจ้ะเล่นเกมทายตัวเลขกัน วันนี้หนึ่งกุมภาที่จะเล่นเกมอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอยู่ในนี้ อ่า หยิบมาหนึ่งอัน มาขอ อ่ะเปิดชิ อ่ะเปิดชิ เคี้ยวข้าวด้วยค่ะ อ่ะเปิด อยากจะเปิดให้นะ เปิดให้ดูก่อน นี่จีมาเล่นเกม ทายตัวเลข ได้แล้ว หนึ่งตัว อ่า หมุนกลับไป ไปที่เดิมนะ อ้าว เล่นเกม ทายตัวเลข ตัวที่สอง ที่จะเอาตัวไหน ไหนมันจะ มีตัวไหนวันนี้ อ่า ตัวนี้ อ่า ให้ยาย เปิดก่อน โว้ว ได้ตัวนี้ <laughs> อ่า สองตัวผ่านไป จะเล่นเกม จับตัวเลข เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้นะ ให้ยาย ว้าว สวยงาม <laughs> อันนี้ไอจีก็ เล่นเกม เสร็จเรียบร้อย อ่า กินข้าว ตบมือให้ตัวเองหน่อย ตัวเองเล่นเกมเก่ง พอแล้ว เอากินข้าวดีกว่า กินหมูดีกว่า อื้อหือ มื้อนี้กะหนึ่งกุมภาจ้ะ โปรดใช้วิจารณ <laughs> วิจารณญาณในการรับชมจ้า เพื่อนๆทุกคนขอให้โชคดี รับทรัพย์กันทุกคนจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้ะ สี่ เก้า สี่ เยี่ยม <laughs> เอาบ๊ายบายทุกคนก่อน บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ